สวัสดีค่ะ แม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้จะทำน้ำผักสกัดนะคะ สูตรบำรุงไข่สวยปรับสมดุลฮอร์โมนสตรีนะ เข้ามาลอกกันนะคะ เริ่มนะคะ แม่จะต้องขั้นที่หนึ่งนะ เครื่องสกัดเย็นต้องไปเตรียม สอง ผักมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดู มะเขือเทศที่จะต้องมีนะ นี่ แอปเปิลแดงนะคะ แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เนี่ยสองผล แล้วก็ฝรั่ง สังเกตฝรั่งของครูก้อยนะคะ ที่จะใช้ในการปั่นเนี่ย คือฝรั่งแก่ๆ ฝรั่งบ้านนะคะ เราไม่ได้ต้องการน้ำตาลนะ เราต้องการวิตามินซีที่อยู่ในฝรั่ง เพราะในฝรั่งก็มีวิตามินซีสูง ต่อไปบีทรูท แครอท อยากมีลูกต้องกินแครอททุกวัน กินแบบกระต่ายเลยกรุบกรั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 บกับ ต่อไปมะนาวนะคะ จะใส่เข้าไปด้วย ผักใบเขียวมาเลยค่ะ ตัวนี้คือ celery celery เนี่ยเราจะเรียกมันว่าขึ้นช่ายฝรั่ง อ่านะคะนี่ celery ดีต่อผู้หญิงแต่ไม่ดีต่อสเปิร์มผู้ชาย แต่ดีต่อสุขภาพองค์รวมของผู้ชายนะ คือมันลดการอักเสบทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันเป็นลดสเปิร์ม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่ celery แล้วก็แยกขวดเอาไว้ไม่ให้สามีกินนะ นี่ปวยเล้งแคลเซียมสูง โฟลิกสูง นี่ผักใบเขียวเห็นไหมคะ เนี่ยปวยเล้งนี่นะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้ง เดี๋ยวจะมีทับทิมที่ขาดไม่ได้ ทับทิม อันนี้เป็นทับทิมสเปน อันนี้หนึ่งลูกนะแม่ นี่หนึ่งลูกเยอะขนาดนี้เลยนะ เนี่ย แล้วก็ยังเหลืออยู่อีกซีกหนึ่งก็เอาจะมาชูให้ดู โอเค เริ่มจากนะคะใส่เข้าไปผักใบเขียวขอเป็นกวางตุ้งแล้วกัน ใส่เข้าไป โซลารี่มาเลย ปั่นหน่อยแล้วกันเนาะปวยเล้ง เขียวสุด เนี่ย อ่ะเครื่องมันก็จะบีบให้ ถ้ามานั่งเคี้ยวเองหมับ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 ถามจริงเป็นไปได้ไหมเนี่ยนั่งเคี้ยวปวยเล้งหนึ่งกอเนี่ยเอาจริงเมื่อกี้คือทับทิมนะคะ อันนี้คือน้ำผักซึ่งมีปวยเล้ง มีกวางตุ้ง มี celery นะคะ ผสมลงไปแล้วนะ นี่สองชนิดแล้วนะ จริงๆมันผสมกินทีเดียวแหละ แต่ครูก็จะทำให้แม่ดูว่าทำแยกแล้วหน้าตามันเป็นยังไง ไปกันที่แครอท อันนี้มันไปไปผสมกับผักเขียว บีทรูทนะคะ ใครยังไม่เคยกิน ไปกินนะคะ <laughs> ของดีๆมีประโยชน์ อ่า คราวนี้เขาก็จะใส่บีทรูทนะคะ นี่ เนี่ย อะไรสีแดงบำรุงเลือดค่ะ ทับทิมเอย บีทรูทเอย กินเข้าไปค่ะ ว้าว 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 นี่ นี่ เหมือนเรากินเลือดเลย นี่แหละบำรุงเลือด หั่นไปเลย ตรงแกนตรงอะไรก็ไม่ต้องไปเอาออกหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็สกัดเย็นออกมาอยู่แล้ว ก็จะให้แอปเปิลเขียวต่อเลยนะ อีกสองผลนะคะ จำไว้เลย เปรี้ยวๆขมๆอ่ะดี หวานอ่ะไม่ดี โอเค อันนี้น้ำแอปเปิลแดง ผสมน้ำแอปเปิลเขียว แต่ความแดงที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความแดงที่มาจากการผสมของบีทรูทด้วยแหละ ดูน้ำฝรั่ง ฝรั่งก็เป็นฝรั่งบ้านนะคะ ฝรั่งแบบนี้ ฝรั่งฝาดๆ เพราะว่ามันจะมีวิตามินซีสูง แล้วถ้าฝรั่งที่อวบๆอ้วนๆน่ะ เดี๋ยวมันหวานเกิน เดี๋ยวให้แม่ดูที่กาก อันนี้ใส่ฝรั่งไปเนาะ อืม น้ำฝรั่งหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ มะเขือเทศไลโคปีนสูงค่ะ ตัวนี้นะ ไข่สวยนะคะ แล้วก็สเปิร์มพุ่งด้วยนะคะ อืม มะเขือเทศสองผลได้น้ำแค่นี้ นี่น้ำทับทิมกับน้ำผักสีเขียว แล้วก็อันนี้แอปเปิล แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว เดี๋ยวจะใส่ แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็บีทรูท แล้วก็มะเขือเทศ ได้หนึ่งแก้วใหญ่แบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ก่อนดื่มครูก้อยจะท็อปปิ้งนะคะ เจ้าตัวผงผัก Pure Red ลงไปอีกนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งลงไปในนี้ ตึ้ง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 นี่หนึ่งช้อนนะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ ท็อปปิ้งลงไปแบบนี้ ก่อนดื่มก็ มะนาวเพิ่มวิตามินซีสด อีกหนึ่งฝา นะคะ แล้วก็ขอท็อปปิ้งเพิ่มเป็นน้ำผึ้งชันโรงนะ อีกหนึ่งช้อนชา โอเคนะ อร่อยมาก มันอร่อยจริงๆ